สวัสดีค่ะ <laughs> กลับมาแล้วจ้า หายหน้าไปสองวันเนาะ เอ่อ มีธุระนิดนึง <laughs> ก็เลยทิ้งไปสองวันนะคะ กลับมาแล้ว กลับมาประจำการที่เดิมนะคะ เอ่อ วันนี้นะ พี่นุชจะ เอ่อ เล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ เอ่อ เผื่อใครหลายๆคนที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่ได้มาสอบถามพี่นุช หรือบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะ เออ เราจะคุยไปทา แล้วก็ทา เอ่อ ครีมไปด้วยนะคะ ทาครีมของเราไปด้วย เอ่อ มีน้องคนหนึ่งนะคะที่ซื้อครีมพี่นุชไปใช้นะ แล้วก็อย่างที่พี่นุชแนะนำว่า เดี๋ยวขอซับหูหน่อย <laughs> วันนี้สระผมน้ำเข้าหู เอ่อ มีน้องคนหนึ่งนะคะ ซื้อครีมพี่นุชไปใช้ แล้วก็ เอ่อ ใช้สำลีนะคะ เช็ดหน้าตามที่พี่นุชแนะนำ เอ่อ แล้วปรากฏว่าเจอปัญหาว่า รู้สึกว่าเวลาที่ลง ลงครีมอะ แล้วแสบหน้า เอ่อ ถามไปถามมาก็คือว่าพี่นุชถามว่าซื้อสำลีมาจากไหน ก็ปรากฏว่าไปซื้อมาจาก เอ่อ ร้านทุกอย่างยี่สิบอะเนาะ เออ เอ่อ พี่นุชไม่ได้บอกว่าของถูกไม่ดีนะ แต่พี่นุช เอ่อ อยากให้เลือกนิดนึง สำลีมันก็ มันก็มีหลายเกรดเนาะ หลายเกรดหลายแบรนด์ วิธีที่เราจะสังเกตนะคะ ก็คือว่า เอ่อ อย่างตัว อย่างตัวพี่นุชอะ กว่าจะมาเจอ กว่าจะมาลงตัวกับ กับสำลีอะ พี่นุชก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันนะคะ สุดท้ายพี่นุชก็มาจบที่ยี่ห้อเนี้ยค่ะ เออ นะ ซึ่งก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะ เพราะเขาเป็น เอ่อ ฝ้ายบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไม่มีใยสังเคราะห์นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะนุ่ม แต่ก็ต้องบอกนิดนึงว่าก็ค่อนข้างที่จะมีเส้นใย แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะนุ่มนวลกับผิวเนาะ เออ สำลีนะคะ ไม่ใช่ว่ายี่ห้ออะไรก็เหมือนกัน พี่นุชบอกเลย มัน มันมีความแตกต่างนะ เออ เราจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เลือกนิดนึง ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาแบบเนี้ย ซื้อมาแล้วแบบเจอปัญหาแบบเนี้ยว่าเออ มันบาดผิว มันทำร้ายผิวก็ เอ่อ เปลี่ยนดีกว่านะคะ ก็คือเอา เอาไอ้ที่ ที่มันไม่ดีอะไปใช้กับส่วนอื่นของร่างกาย อย่า อย่าเอามาใช้กับผิวหน้าเลยนะคะ เพราะว่าแทนที่ผิวจะดีก็กลายเป็นทำร้ายผิวไปนะคะ เออ โดยส่วนตัวพี่นุชก็ ก็มาจบที่ยี่ห้อเนี้ยค่ะ แอม เอ่อ แอมบูเลนซ์ เนาะ เออ รถพยาบาลค่ะ เออ แล้วจะพูดภาษาอังกฤษทำไม <laughs> เออ นั่นแหละ สำลีตารถพยาบาลนะคะ พี่นุชก็มาจบที่ยี่ห้อนี้ ก็คือใช้แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่า เออ มันนุ่มนวลกับผิว ก็ใช้มานานแล้วหลาย หลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือเช็ดหน้า มีน้องถามว่าพี่หนูใช้น้ำเกลือเช็ดหน้าแทนโทนเนอร์ได้ไหม อืม พี่นุชบอกตามตรงเลยว่าไม่ได้นะคะ ไม่ได้ น้ำเกลือเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือว่า เอ่อ มันช่วย เอ่อ ทำความสะอาดแผลเนาะ ช่วยทำความสะอาดแผลช่วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนฆ่าเชื้อพวก พวกแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ว่าน้ำเกลือไม่ได้ช่วยทำความสะอาดในเรื่องของพวก เอ่อ สิ่งตกค้างบน บนผิวอย่างพวกเครื่องสำอาง สารเคมี หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร พวกความมันบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้ำเกลือไม่ได้มี เอ่อ คุณสมบัติตรงนั้น สำหรับคนที่แต่งหน้านะคะ ยังไงพี่นุชก็แนะนำให้ใช้ เอ่อ เป็น remover นะคะ ก่อนนะคะ ให้ใช้ remover ก่อนที่จะลงบำรุง แล้วก็ส่วนตัวโทนเนอร์เนี่ย ถามว่าน้ำเกลือใช้แทนได้ไหม ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าโทนเนอร์เนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือการทำความ อ่า ทำความสะอาดผิว และช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเกลือไม่ได้มีคุณสมบัติตรงนี้นะคะ น้ำเกลือแค่ช่วยเหมือนกับ เอ่อ ล้างแผล ล้างแผล ทำความสะอาดแผลอะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ นะคะ สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ บางคนก็คือว่าจะใช้เป็นตัวเนี้ย เอ่อ เป็น เป็นน้ำเกลือเช็ดหน้า แต่พี่นุชบอกเลยว่าคนอื่นยังไงไม่รู้นะ แต่สำหรับพี่นุชเนี่ย พี่นุชค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยโอเคกับน้ำเกลือ ใช้น้ำเกลือแล้วรู้สึกเหมือนว่า ว่าแพ้อะ เออ นะคะ จะรู้สึกแบบคันหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะถ้าสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ พี่นุชก็แนะนำว่าให้เช็ดบริเวณ เอ่อ ถ้าจะใช้น้ำเกลือนะ ก็เช็ดบริเวณจุดที่แบบเป็นแผลเปิดดีกว่านะคะ จุดที่แบบเป็นพวกแผลเปิด พวก เอ่อ แบบเวลาสิวแตกหรือเราบีบสิวอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ไม่แนะนำให้ คือคุณสมบัติของน้ำเกลือมัน มันไม่ได้แบบช่วยกระชับรูขุมขนหรือว่าช่วย เอ่อ ทำความสะอาดผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้มีคุณสมบัติตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้แทนโทนเนอร์หรือ หรือรีมูเวอร์ไม่ได้นะคะส่วน ในเรื่องของเซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้ที่พี่นุชใช้ลงก่อนที่จะลงครีมตลอดนะคะ มา ใช้มาตลอดเลยนะคะ ถ้าทุกคนเห็นก็คือว่าพี่นุชจะลงตัวเนี้ยก่อนที่จะลงครีมนะคะ จะลงเป็นเซรั่มก่อน เอ่อ สำหรับคนที่บอกว่า ตัวเองผิวมันอยู่แล้วไม่อยากจะใช้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ก็คือว่า ถ้าผิวมันอยู่แล้วไม่ใช้ก็ได้นะคะ แต่ถามว่าเซรั่มตัวเนี้ยมันมันมีน้ำมันไหม บอกเลยว่าไม่มีเลยนะคะ ไม่มี oil ใดๆทั้งสิ้นแม้แต่เอ่อ natural oil อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะคะ โดยเฉพาะพาราเบนเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ก็คือว่าไม่มีน้ำมัน ไม่มีพาราเบนนะคะ แล้วก็เอ่อ อย่างที่พี่นุชลงให้ดูนะคะ พอลงไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการเติมน้ำ และที่พี่นุชบอกว่าเขามีไฮยา ไฮยาลูรอนิกนะคะ ถึงสี่โมเลกุล เอ่อ สี่โมเลกุลนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าเขาจะซึมลึกลงสู่ใต้ชั้นผิวเรานะคะ ได้ถึงสี่ชั้นนะคะ แล้วก็ไปช่วยเหมือนกับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิว แล้วก็กระตุ้น เอ่อ การสร้างเซรามายใต้ชั้นผิว เหมือนกับเสริมให้ผิวเราอ่ะค่อยๆแข็งแรงขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะเปิดรับการบำรุง เวลาเราทาครีมตามลงไป ก็จะช่วยเสริมให้ครีมเนี่ยได้ผลดีมากยิ่งขึ้นไว เอ่อ เห็นผลลัพธ์ไวมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนจะสังเกตว่า ผิวพี่นุชเนี่ย คือค่อนข้างที่จะแบบ มันใสขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใสขึ้นทุกวันทุกวันน่ะเนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่า พี่นุชไม่ได้ใช้เวลา สามวัน เจ็ดวัน หรือว่า หนึ่งเดือน สองเดือนนะคะ พี่นุชใช้มาเป็นปีแล้วนะ กว่าจะได้ผิวแบบนี้นะคะ เป็นปีแล้วนะ ดูแลอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จะขี้เกียจยังไง หรือว่างานเหนื่อยขนาดไหนเนี่ย ต่อให้มีเนี่ย เนี่ย หลังจากที่ ที่อาบน้ำทาครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้นอนนะ พี่นุชก็จะต้องแบบไปแพ็คงานต่อไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุยแชทกับลูกค้าตอบแชทลูกค้าต่ออะไรอย่างเงี้ย พูดง่ายๆว่า ไม่ได้นอนง่ายๆ แต่พี่นุชก็ยัง เอ่อ ต้องรีบมา อาบน้ำแล้วทาครีมก่อนสี่ทุ่มทุกวันเลย เพราะอะไร เพราะว่า โดยธรรมชาตินะคะ ผิวของมนุษย์เนี่ย ผิวของเราเนี่ย มันจะ รูขุมขนน่ะ รูขุมขนน่ะ มันจะเริ่มเปิดตอนประมาณสี่ทุ่มนะคะ เออ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าในช่วงเนี้ย ในช่วงที่รูขุมขนเปิดเนี่ย แล้วเรายังมีเครื่องสำอางอยู่บนผิวหน้า เราก็คิดดูดีว่าอะไรบ้างที่มันจะลงไปสู่ผิวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากให้ผิวหน้าเราแบบกระจ่างใสนะคะ อย่างแรกเลยก็คือว่า ต่อให้จะต้องนอนดึกหรืออะไรใดๆเนี่ย เราอย่าให้มีเครื่องสำอางอยู่บนผิวหน้านะคะ เออ อย่า อย่า พูดง่ายๆว่าอย่านอน ทั้งๆที่แบบไม่ได้ทำความสะอาดผิวหน้า ไม่ได้ล้างเครื่องสำอางอย่างเงี้ยนะคะ สาเหตุของผิวพังแน่ๆนะคะ เนี่ยถ้าสังเกตนะคลิปแรกๆเนี่ยพี่นุชจะยังมีแบบพวกฝ้าอะไรๆอยู่แบบริมๆอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ เห็นปะ แล้วก็ กระตรงเนี้ยที่ดำๆเข้มๆในคลิปแรกๆอ่ะ หายไปเยอะเลยนะ จางลงไปเยอะเลย อย่างที่พี่นุชบอกว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปัญหาของกระเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นที่ผิวชั้นลึกอะ ผิวชั้นลึกเป็นกรรมพันธุ์นะคะ เป็นที่ผิวเกิดจากยีนของเรานะคะ มันทำให้ ถามว่าจะรักษาให้หายเลยได้ไหม บอกเลยว่าไม่ได้ค่ะ ต่อให้คุณจะใช้ เอ่อ เครื่องมือรุนแรงขนาดไหน หรือว่าครีมดีขนาดไหน มันก็ไม่มีทางหายไปจากผิวเรานะคะ แต่เราสามารถที่จะควบคุมไม่ให้มันลุกลามและไม่ให้มันเข้มขึ้นได้นะคะ ก็คือใช้ ครีมบำรุงที่เป็นไวท์เทนนิ่งแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ควบคู่กับการป้องกันแดด ป้องกันแสง ยู วี ที่มีประสิทธิภาพดีพอนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวจะต้องรีบไปเป่าผม วันนี้สระผมกลางคืน เพราะว่าเช้าไม่มีเวลาเลย เพราะว่าพี่นุชนอนดึกแล้วพอเช้าก็ตื่นแบบเวลาตึงมากอะ่ะ ก็คือต้องรีบ อาบน้ำแต่งตัวแล้วไปทำงานนะคะ ก็เลยไม่ไม่มีเวลานะ ตั้งใจไว้ว่า เอ่อ ตื่นจะพยายามตื่นมาแล้วแบบอัดอัดหน้าสดให้ดูว่า ตอนที่ยังไม่ได้ล้างหน้าเนี่ย เออ หน้ามัน หน้ามันนุ่ม หน้ามันฟูจริงๆนะคะ แต่เอ่อยังหาโอกาสไม่ได้ แต่จะพยายามนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมีงานต้องทำต่ออีกสักพักหนึ่งก็น่าจะได้นอน ถ้ารีบหน่อยก็น่าจะได้นอนก่อนเที่ยงคืนนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝันดีทุกบ้านนะคะ ราตรีสวัสดิ์จ้า อ้อ อีกนิดนึง ใครที่มีปัญหาผิวในเรื่องอะไรนะคะเอ่อ อยากปรึกษานะคะ ทักถามพี่นุชเข้ามาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวเข้าไปตอบให้ค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ